สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เหรียญสยามโดย Boss coin Channel นะฮะช่องนี้มีสาระนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับโปรดกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Boss coin Channel และทีมงานด้วยละกันนะครับวันนี้เราจะมาเล่าถึงในเรื่องของเหรียญ50 สตางค์นะครับซึ่งเป็นสีทองเหลืองแน่นอนครับเพื่อนๆนักสะสมหลายท่านนั้นไม่เคยสังเกตและก็ไม่ทราบในเรื่องของข้อมูลว่าเหรียญแบบไหนพศอะไรผลิตเท่าไหร่นะครับที่จะทำให้มีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ Boss coin Channel จะมาพูดถึงในราคากลางนะครับที่มีการเล่นหากันได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากรบกวนเพื่อนๆนักสะสมนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆแล้วกันครับ นี่เป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับที่ Boss coin Channel จะมาเล่าถึงเรื่องราวการผลิตและก็แนวโน้มนะฮะในตลาดนักสะสมกับเพื่อนๆนักสะสมกันนะครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่กดติดตามให้ด่วนเลยทีเดียวนะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญ50 สตางค์นะครับที่เราพบเจอกันในท้องตลาดนั้นจำนวนมากครับ ซึ่งเป็นทั้งสีทองแดงและก็สีทองเหลืองนั่นเองแน่นอนสีทองเหลืองนั้นจะหายากมากกว่าสีทองแดงเนื่องจากว่าเลิกนะฮะในการผลิตไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนักสะสมก็สามารถที่จะเก็บสะสมในส่วนของสีทองเหลืองได้นะครับแต่นะครับด้วยเหตุไหนนะฮะที่เราต้องเก็บสะสมนั่นเองนี่คือสาเหตุที่แนวโน้มที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นมีโอกาสนะครับที่จะเก็งกำไรในกลุ่มนักสะสมได้ถ้าเรารู้นะครับในส่วนของแนวโน้มของราคานั่นเองวันนี้ Boss coin Channel จะมาเปิดเผยความจริงให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันว่าทำไมผมถึงจะแนะนำในส่วนของเหรียญ50 สตางค์พศนี้อนาคตดีนั่นเองนะครับเรามาชมกันครับด้านหน้านะครับของเหรียญนะครับ50 สตางค์ที่เราพบเจอกันในท้องตลาดในปัจจุบันนั้นนะครับตอนนี้ก็พบเจอแต่ทองแดงแล้วทองเหลืองนั้นหายากเนื่องจากว่าทองเหลืองนั้นเลิกผลิตนะครับเพราะว่ากระบวนการผลิตนั้นใช้ทุนจำนวนมากนั่นเองนะครับมีโอกาสที่กองกษาปณ์นั้นจะขาดทุนนะฮะตอนนี้มาผลิตในส่วนของทองแดงนั้นมากขึ้นนะครับมาดูกันครับเหรียญนี้นะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9นะครับมีข้อความว่านะครับภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือนั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่9ครับเราไปชมกันต่อด้านหลังนะครับว่าเหรียญปีอะไรผลิตเท่าไหร่และทำไม Boss coin Channel ถึงบอกว่าเก็บมากรวยมากครับไปชมกันครับนี่เป็นด้านหลังของเหรียญ50 สตางค์ที่ Boss coin Channel จะมาบอกกับเพื่อนๆนักสะสมให้ดีนะครับทุกท่านครับด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับแน่นอนครับจะเป็นรูปของนะฮะพระเจดีย์พระธาตุดอยสุเทพนั่นเองนะครับอยู่ด้านหลังนี้นะฮะจะมีข้อความว่าประเทศไทยมีพศบอกอยู่ตรงกลางบอกราคาและล่างบอกนะฮะสตางค์นั่นเองครับนี่คือ50 สตางค์นะครับที่ Boss coin Channel จะมาพูดถึงกับเพื่อนๆคือปี 2534 ครับปี 2534 เนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่น่าจับตามองอีกเหรียญหนึ่งรองลงมาจากปี 2530 ครับปี 2530 เนี่ยนะครับตอนนี้ราคานั้นไปแรงมากหากเป็นสภาพ UNC นั้นเล่นกันถึงนะฮะ 10,000 บาทเลยทีเดียวเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากกระบวนการผลิตนั้นมีจำนวนน้อยโอกาสที่จะพบเจอนั้นได้ยากนะครับเนื่องจากว่านะครับเมื่อก่อนที่การผลิตออกมาใหม่ๆนั้นนะครับท่านเชื่อหรือไม่ครับอาจอยู่ในหลุมนะฮะในเสาบ้านอะไรต่างๆนั้นจำนวนมากก็อาจเป็นไปได้ครับเรามาชมกันต่อครับความหมายของพศนี้ทำไม Boss coin Channel ถึงอยากแนะนำเพื่อนๆนักสะสมครับและตอนนี้มีราคาเล่นหากันแล้วเรียบร้อยนะครับมีราคาเล่นกันขั้นต่ำ50 บาทไปจนถึง 150 บาทสภาพสวยๆขึ้นโดยการตกลงแต่ไม่ต่ำกว่า 50 บาทอย่างแน่นอนต่อเหรียญนะครับแต่ว่าเพื่อนๆฟังขบวนการผลิตแล้วท่านต้องตกใจเลยในเหรียญรุ่นนี้มีขบวนการผลิตสูงถึง 4,600,000 เหรียญครับถ้าคูณด้วย50 บาทหรือคูณด้วย100 บาทนั้นเป็นเงินจำนวนมากแต่เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ครับปี 2534 นั้นขบวนการผลิตเยอะก็จริงแต่หาพบเจอได้ยากเนื่องจากอะไรครับแน่นอนครับอย่างที่บอกว่าบางครั้งนั้นหลายคนเอาไปทำสร้อยทำแหวนนะครับไปทำนาฬิกาไปทำอะไรต่างๆนะฮะซึ่งเป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะฮะไปทำบุญนะฮะตามวัดตามวาและทำให้ขบวนการผลิตนั้นออกมาเล่นสู่ประชาชนของนักสะสมนั้นจำนวนน้อยจึงทำให้มีราคาปี 2534 นั้นนะครับมีราคาและอนาคตดีอย่างแน่นอนเลยนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมรีบเก็บสะสมในส่วนของเหรียญรุ่นนี้ไว้นะครับปี 2534 50 สตางค์สีทองเหลืองนั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ Boss coin Channel นะครับขอให้ท่านนั้นจงมีความสุขความเจริญนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Boss coin Channel ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสาระดีๆกับ Boss coin Channel ช่องนี้ไม่มีขายฝันครับสำหรับคลิปนี้ครับลากันไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ